ตัง เธอแอบเอาผู้หญิงคนอื่นขึ้นรถมาใช่ไหม
ที่รักคุณใจเย็นก่อนฟังผมก่อนนะ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่มันเส้นผมของผู้หญิงคนอื่นชัดๆมันไม่ใช่เส้นผมฉันสักหน่อย นี่เธอหยามเกียรติฉันมากเลยนะ ที่เอาผู้หญิงขึ้นมานั่งที่ฉันเนี่ย
ที่รักคุณใจเย็นๆฟังผมก่อนได้ไหม
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่มันที่นั่งของฉันนะ เธอเอาผู้หญิงคนอื่นอะมานั่งบนนี้ได้ยังไง นิสัยไม่ดี
เอ้ยเอ้ยที่รักใจเย็นๆฟังก่อนได้ไหมเนี่ยใจเย็นๆได้ไหม มันผมของตุ๊กตา เนี่ยไม่ฟังกันสักนิดเลยเอาแต่ด่ากันอยู่นั่นแหละ
โอ้ยที่รักจริงเหรอ ขอโทษนะ ยกโทษให้เขาได้ไหมอะ
นี่แว่นตาใคร ฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ของเธอไม่ใช่ของฉันแล้วมันของใครมันแว่นใครเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่บอกเราเลิกกัน
นี่พวกคุณ จะทะเลาะกันไปทำไม นึกถึงวันแรกที่พวกคุณรักกันสิ ไม่นึกถึงคนโดดเดี่ยวแบบฉันบ้างเลย
โอเค งั้นฉันบอกความจริงกับเธอก็ได้ แว่นเนี้ยฉันตั้งใจซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเธอ แต่เธออะดันมาเห็นก่อน
เฮ้ย เรานี่ ใจร้อนกันทั้งคู่เลยเนาะ ขอโทษนะเธอ เราดีกันนะ
เราดีกันก็ได้แต่ต่อไปเนี้ยเราต้องใจเย็นกันให้มากกว่านี้นะรู้ไหม ไม่งั้นน่ะชีวิตคู่อาจจะพังก็ได้
เราสองคนอะต้องใจเย็นกันให้มากกว่านี้เพื่อที่จะคบกันได้นานๆ เขารักเธอนะ
เขาก็รักเธอเหมือนกัน